สำบายดีพี่น้อง
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วกำลังหาทางเข้า ตลาดอาม่า อาม่า ร้อยเท่าไหร่ เข้าทางไหนอ่ะ เข้าข้างหน้าแล้ว ต้องไปเข้าทางไหนเนี่ยนะ บ่เคยมากเนาะพอหยุดกันไปจริงบ่ท่านมากแกดิ ไม่เคยมาสักที ตลาดลานใหญ่นะ ทีมงานเขาหอดแล้ว มาถึงแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ๋อทางซ้ายจังเลย เขาก็อยู่ทางขวาเว้ย ถึงแล้วจุดหมายคุณอยู่ทางซ้ายแต่ว่าทีมงานอยู่ทางขวา ก่อนเขาก็เรียนเรียบคล้องไกลไปหน่อย ไม่มานะ ว่าผู้ใดขึ้นรถสาวหน่อยเนี่ย เขาเรียนเรียบคล้องมาเนี่ยแต่เคยมา บัตรราคาเท่าไหร่นะ700หรือเท่าไหร่นะ
หืม
ฮะ
นิสัยบ่ได้เบิ่งเด้บ่เห็น
ฮะ
บ่ได้เบิ่ง
เพราะแม้ตอนนั้นไหมนั่นเรียนเรียบคล้องก่อน ถอยว่าถอยยากงั้นน้ำข่อย
จอดเป็นแถวกันซั่นติ
แล้ว พี่น้องครับ เข้ามาแล้วไหลเข้ามาแล้ว ถึงแล้วตลาดอาม่าตั้งเวทีไปทางไหนครับ ตั้งมาทางนี้
หันหน้าไปทางเนี่ย
ครับ นะเข้าตลาดเลยเนาะหลังนี้นั่นนี่อันนี้เปิดให้นั่นบ่เปิดให้อันคนเข่าบ่เปิดให้คนชมเข่าบ่
แม่นครับ
ห้องน้ำทั้งหมอลำด้วยทั้งคนชมด้วย
แม่นครับ
ครับคิดฟังบ่เรือกลาง
ก็คือ
แบ่งกลางเลย
แบ่งกลางเลย
ครับผม
แต่ว่ารถบัสมา รถบัสมาอีกกี่คันมันบ่
ครับหมดอยู่แล้วพี่หมดอยู่
ฟังบุญ
ไม่เป็นไรยาวไปมันก็เต็มพอดีเต็มพื้นที่พอดี
สอง ฟังบุญสอง
ครับ
แต่เพิ่นบอกว่า ถ้ารถมาให้จอดเป็นตัว L
ครับ
ตั้งแต่ชิดตั้งแต่หุ่น
อ๋อ
ยาวมานี่เลย
กลางวันมีใช้อะไรไหม
กลางวันบ่
พื้นที่
กลางวัน
ของพอว่าผมสิตั้งห้านกับเมื่อวานเนี่ยเขาก็2 โมงเช้าเขาก็นำแล้ว ก็น่าจะอยู่ในกรอบของเราพอดีเอาแต่ว่ายึดแต่ว่าหน้าเวทีให้ผมฮอดไซแค่นั้นแหละ เอาแนวเขตหน้าเวทีจะให้ถึงในจังหันผมจะจัดการดอก
เดี๋ยวโทรถามมึง
เอาหน้าห้องน้ำไหมหรือประมาณไหน ชิดหรือเดินได้ประมาณไหนเท่านั้นแหละ จากนั้นก็
เพิ่นบ่ได้แจ้งบ่ได้บอกเพิ่นได้ละ
ครับ ฮะ
กว้างกว้างประมาณไหนนี่นะระดับเสาเนี่ยละมั้งผมว่า ระดับเสาเนี่ยแหละผมว่านะ
หน้าเวทีอ่ะโอ้เหลือหลายกับบางสันรถจอดอยู่ในเมือง
แม่น
สังกะสีเราจะล้อมประมาณไหน ประมาณเสาไฟ
ได้ สังกะสี
ถามเจ้านายดูจะได้จบทีเดียวเลยผมก็จะได้เคลียร์ลูกน้องกันตรงนั้น
โทษครับ
เปิดทางเข้ามาทางนี้ได้เห็นปะทางนี้วิ่งตลอดเลยด้านหลังวิ่งปะ ไม่ด้านหลังนี่วิ่งไหมใช้
ฮัลโหลครับพี่อาร์ม
เวลางานอ่ะ
ไอเวทีนี่ตั้งตรงไหนอะพี่ ใช่ใช่พี่มาหมดแล้วครับเดี๋ยวเหลือรถบัสพี่
เหลือรถบัสกับเหลือชุดเวทีแล้วครับแต่ตอนนี้ก็คือชุดประสานมาถึงหมดแล้ว ให้เอาแนวระดับห้องน้ำไหมหน้าเวที หรือถึงเสาไฟ
หรือว่าตรงไฟพวงเลย
ไฟพวง ถ้ารถไม่ได้ใช้ด้านหลังนะผมว่าถอยมาระดับห้องน้ำนี่ยังโผล่เลย
รถบัสยังไม่มาพี่รถบัสกำลังมาตามสูตรแต่พวกนี้พวกแบบว่าพวกซับพวกลำโพงพวกเวทีมาก่อน
หม่องตั้งเวทีกันเอาพี่พักผ่อนได้ไม่เป็นไรครับนี่ผมจัดการข้อมูลครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับผม เหลือรถบัสนะพี่เดี๋ยวแจ้งรถบัสให้ด้วย
เหลือรถบัสกับรถเวที
รถบัสเดี๋ยว
รถบัส4 คัน
ถ้าเป็นผู้หญิงครับน่าจะให้แบบไปนอนตรงนั้นจัดพื้นที่ไว้
ได้ครับได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงนู้นอ่ะก็คือให้เทียบกับรถบัส
ตอนนี้เป็น ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นร้านค้าของเป็น
เป็น
คนงาน
คนของคนงาน
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
เทียบไม่ต้องชิดมากให้ห่างสักหน่อย
ได้ครับ ได้พูดมันเหลือเยอะถ้าจากตัวนี้ถึงเล็กนี่ เหลือเวทีในด้านหลังนี่ ด้านหลังยังเป็นที่จอดรถได้อีกเลยนี่ ถ้าเอาแนวที่เจ้านายแล้วว่าสังกะสีนี่เด้ รถ
เราจะนี่อ่ะ
ที่เขาไปจอดด้านหน้านะคือรถพวกนั้นเขาลงของเขาอยู่หันแล้วมันจะไม่ได้ขยับแต่รถที่จะตั้งแนวก็คือรถพวกที่อยู่ข้างหลังเลย แต่ตัวนั้นจอดว่าเป็นอย่างเพราะว่าเขาต้องถอยมาลงของแล้วเขาถึงจะเข้ามาเก็บ เนาะกลางวันบริษัทอย่างนั้นวะ
อืม
โอเค เอาพักผ่อนได้พี่
ได้
ครับผมขอบคุณครับ
ผมต้องไปพักครับพี่
<laughs> ดูแลตลาดที่นี่เด้อ จะนายว่าประมาณสัก8 โมงเช้าจังสิมาเอาซั่น
8 โมงว่ะ
มันจะได้เข้าใจตรงกัน แต่มันบ่ยากความหมายของผมคือ เนี่ย ให้แบ่งครึ่งก็คือโซนกลาง
คือแบ่ง มันเท่าเท่าเท่ากันแค่นั้นแหละ
เออโซนกลางแล้วก็ไปแค่นั้นเนี่ยจบก็คือหน้าเวทีตรงไหน หน้าที่ตรงนี้เอาก็ตรงนี้ก็จบเหมือนกัน หลังเวทีผมก็จะบีบเข้ามาตามส่วนของมัน มันหนีไปว่าได้เกินหัน คันไกลหลายกับแล่นเข้ามาบ่ได้แดนเซอร์ลงรถขึ้นรถบ่ได้เขาก็ต้องอยู่โซนของเขาน่ะมันเป็นโซนของเขาโอเคครับขอบคุณครับ ตอนเช้ามีขายกับข้าวเนาะ
นี่ครับ
เอออยู่ตอนนี้ครับขอบคุณครับ
จะไป นี่ก็มีเด้
นะ
เข้าไปในสามแยกเนี่ย
น้ำถนน เอาผมเคยมาปีที่แล้วมานี่เลยนะมาตลาดนี่แหละครับ แต่ว่าตลาดนี้ผมบ่ได้มานะเพราะว่าผมติดธุระ บ่ได้มานำแต่ว่ามาตรงทุ่งนานี่บ่
ข้างหน้าเลย
ทุ่งนาที่เลียบคลองไปนี่เลียบเออแล้วเขามาอาบน้ำนี่ได้ระวังหนึ่งที่เขาเจ้าจัดทีมงานของเบียร์ติเหรอที่เขาจัดกันคอนเสิร์ตปีไก่นี่ไหม
อ๋อ เออเออ
เออหลายๆมื้อน่ะบัตรราคา700-800น่ะ
เออเออ
อยู่ฝั่งอยู่ตรงนี้เลยบ่แม่นติ
แมนแมนแมน
เออ ปีนี้ยังบ่ทันได้จัดหยัง
จัดไปแล้วดิ
ของเขาอ่ะ
จัดไปแล้ว จะเพิ่ง เศร้าเนี่ยไปประมาณ 3 มื้อ
3 มื้อได้ผู้ใดมาจากมื้อ
4 มื้อมั้ง เนี่ยมื้อที่สี่เนี่ยเพิ่งเศร้าไปมื้อที่
ตลาดนี่เห็นบ่
ก็จบวันที่ 30อ่ะ
เขาได้ผู้ใดมางานแหน่หั่นน่ะ
มี ผู้ใดจ้า อาสยามมา
ส่วนมากก็จะเป็นพวกวาไรตี้แหละเนาะ
เป็นพวกแบบว่าพวกแรปเปอร์พวก
ครับ
อันนี้ยังอ่ะพวก ดีเจต่างๆพวก อันนี้ขึ้นไป
พออยู่หันมันบรรยากาศจังผมไปมันบ่แม่นโซนเฮาแหมมัน
แม่น
บ่แม่นของหมอลำมันเป็นพวกเบียร์พวกซุ่มพวกคอนเสิร์ตนั่นอยู่นะ
แม่นครับ ครับ
โอเคอ้าวขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับผม
แต่ยุงเยอะมากพี่น้องครับ ไฟแจ้งแก้ง ไฟแจ้งแก้งแต่ว่ารถเนี่ยเยอะมากเลย นี่จะเป็นเข้าห้องน้ำมีห้องน้ำมีอะไรใช้อยู่ตรงนี้ครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องอะไรมีเรียบร้อยข้างใน เยอะเลยเนี่ยคือสิมันมานอนเลย ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปสมีสักก้อนพะน้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มีอะไร ยังบ่ทันได้ลุกพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง